สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะครับ วันนี้ มาพบกับครูอาร์มนะครับ ในวิชาสังคมศึกษานะครับ เราจะมาเรียนสาระที่หนึ่ง พระพุทธศาสนานะครับ ครูจะสอนนักเรียนในเรื่องเหตุการณ์ เหตุการณ์ในพุทธประวัตินะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนแต่ละเหตุการณ์นะครับ แล้วก็นักเรียนจะได้ทราบว่าแต่ละเหตุการณ์ อ่าเป็นอย่างไรนะครับ ไปไปดูกันเลยนะครับ เริ่มจากประสูติเจ้าชายสิทธัตถะนะครับนักเรียน เจ้าชายสิทธัตถะนะครับอ่านะครับ เจ้าชายสิทธัตถะ มีพระบิดานะครับ ชื่อว่าพระเจ้าสุทโธทนะ และมีพระมารดาชื่อว่าพระนางสิริมหามายานะครับ ทีนี้เมื่อพระนางสิริมหามายานะครับ ทรงตั้งพระครรภ์หรือว่าท้องนะครับ อ่าทีนี้เมื่อใกล้จะประสูติพระนางสิริมหามายา เสด็จกลับไปประสูติที่เมืองของตนเองนะครับ เพราะว่าเป็นธรรมเนียมของผู้หญิงอินเดียที่ ถ้าประสูติจะต้องกลับไปคลอดที่เมืองของตัวเองนะครับหลังจากนั้นพระนางสิริมหามายาก็ออกจากกรุงกบิลพัสดุ์เพื่อที่จะไป ยังกรุงเทวทหะนะครับ แต่ก็ไปไม่ถึงกรุงเทวทหะนะครับ ก็คือพระนางสิริมหามายาก็คือปวดพระครรภ์ก่อนนั่นเองนะครับ ปวดพระครรภ์ที่จะประสูติก่อนนะครับ จึงประสูติพระโอรสใต้ต้นสาละนะครับสวนลุมพินีวัน เมื่อวันที่ สิบเมื่อวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะครับนักเรียน ต่อจากนั้นนะครับ เหตุการณ์อะไรมาดูเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เหตุการณ์หลังจากที่ประสูติแล้วนะอ่า ตอนที่พระโอรสประสูติทรงเดินได้กี่ก้าวครับนักเรียน อ่าเก่งมากครับได้เจ็ดก้าวนะครับ ทีนี้เมื่อประสูติไปได้ห้าวันนะครับอ่า ได้เชิญพราหมณ์ทั้งเจ็ดนะครับ มาทำนายพระพระลักษณะนะครับ พราหมณ์นะครับทำนาย แบ่งเป็นสองอย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกทำนายว่าหากเป็นกษัตริย์จะได้เป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่นะครับ อ่าต่อไปมีพราหมณ์แค่หนึ่งคนใช่ไหมครับที่ทำนาย ออกเป็นอีกอย่างนึงก็คือโกณฑัญญะนะครับ พราหมณ์โกณฑัญญะทำนายว่าถ้าหาก ผนวดจะได้เป็นศาสดาเอกของโลกนะครับ ทีนี้พราหมณ์ก็ได้ตั้งชื่อนะครับ พระโอรสว่าสิทธัตถะนะครับ หมายถึงสมปรารถนานะครับ ทีนี้เมื่อประสูติได้เจ็ดวันนะครับ พระนางสิริมหามายาก็ สิ้นพระชนม์นะครับ ทีนี้ ผู้ทรงเลี้ยงพระกุมารสิทธัตถะก็คือพระนางประชาบดีโคตมีนะครับ พระนางประชาบดีโคตมีเป็น น้องสาวนะครับของพระนางสิริมหามายานั่นเองนะครับ ต่อไปเหตุการณ์อภิเษกสมรสนะครับ เจ้าชายสิทธัตถะ อภิเษกสมรสเมื่อมีพระชนมายุ สิบหกพรรษานะครับ ได้อภิเษกสมรสกับนางยโสธราหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพิมพานะครับ และต่อมานะครับเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะอายุได้ ยี่สิบเก้า พรรษานะครับ พระชนมายุ ยี่สิบเก้า พรรษา พระนางยโสธรานะครับ ได้ประสูติพระโอรสชื่อว่าราหุลนะครับ อ่าและในวันเดียวกันนะครับ ในคืนที่พระโอรสราหุลประประสูตินะครับ คืนนั้น เจ้าชายสิทธัตถะก็ได้หนีออกไปผนวด ทีนี้ต้นสาเหตุของ ต้นเหตุของการออกผนวดก็คือการเสด็จไปพบกับเทวทูตทั้งสี่ก็คือได้แก่ คนแก่ คนเจ็บ คนตาย และสมณะนะครับ เหตุที่พระองค์เห็นอย่างนี้นะครับ พระองค์เห็นว่า อ่า ทำไมคนเราเกิดมาต้องพบกับความแก่ ความเจ็บ ความตายนะครับ ก็คือหาวิธีจะดับทุกข์นะครับ จะหาวิธีดับทุกข์ก็คือการ อ่า หนีออกไปผนวดนั่นเองนะครับ อ่าเหตุการณ์ตอนออกผนวดนะครับ ในคืนนั้นที่พระราหุลประสูติใช่ไหมครับอ่า พระเจ้าสิทธัตถะก็ได้ออกผนวดนะครับ กับ นายชนะนะครับ คนเลี้ยงม้า สถานที่ออกผนวดก็คือ ริมฝั่งแม่น้ำอโนมานะครับ ขณะนั้นพระชนมายุ ยี่สิบเก้า พรรษา อ่าในการ ผนวดนะครับ ในตอนแรกนะครับ ทรง ทรมานร่างกายตนเองนะครับ หรือเราเรียกว่าบำเพ็ญทุกขกิริยา แต่การบำเพ็ญทุกขกิริยานี้นะครับ ก็ไม่ทำให้เจ้าชายสิทธัตถะนะครับ ถึง อ่าถึง การตรัสรู้นะครับ เมื่อ วิธีการอย่างนี้ไม่ ประสบความสำเร็จนะครับ เจ้าชายสิทธัตถะก็คือ ทรง ผ่อนนะครับ ก็คือ อ่าหันมาเสวยข้าวนะครับ ทีนี้ผู้ปฏิบัติที่ ที่คอยปฏิบัตินะครับ ก็คือ ปัญจวัคคีย์ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะครับ ก็ได้หนีออกมาเลยนะครับ เมื่อเห็นว่าพระพุทธเจ้าชายสิทธัตถะทรง ไม่ทรมานร่างกายตัวเองต่อไปนะครับ เขาคิดว่าเจ้าชายสิทธัตถะจะละเลิกจากการ จากการ ที่จะ ตรัสรู้นั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อ หันมาบำเพ็ญเพียรบารมีแล้วนะครับ ก็มีผู้ถวายข้าวนะครับ เรียกว่าข้าวมัทุปายาตนะครับ ก็คือนางสุชาดานั่นเองนะครับ เป็นผู้ถวายข้าวหลังจากที่พระองค์ หันมาบำเพ็ญเพียรบารมีนะครับ ในวันขึ้นสิบห้าค่ำนะครับ เดือนหก พระองค์ได้ตรัสรู้นะครับ ด้วยหลักอริยสัจสี่นะครับ อ่า หลักธรรมที่พระองค์ทรงแสดงนะครับ ก็คือแสดงเขาเรียกว่าแสดงปฐมเทศนาครั้งแรก เรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ผู้ที่บวชเป็นภิกษุองค์แรกก็คือโกณฑัญญะนะครับ อ่า ทีนี้ตอนปลงอายุสังขารนะครับ พระพุทธเจ้าพิจารณาว่า สังขารอีกสามเดือนจะปรินิพพานนะครับ โดยแจ้งกับพระอานนท์นั่นเอง ต่อไปนะครับ ปัจฉิมสาวกก็คือพระสุภัททะนะครับ ก็คือเป็นสาวกองค์สุดท้ายนะครับ ที่ได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้านะครับ ก็คือพระพุทธเจ้าเป็นผู้ บวชให้นั่นเองนะครับ หรือว่าเป็นผู้อุปสมบทให้นั่นเองนะครับ แล้วก็สุภัททะ สำเร็จเป็นพระอรหันต์นะครับนักเรียน ก็คือเป็นสาวกองค์สุดท้ายเลยนะครับ ก็คือสุภัททะ พระสุภัททะนั่นเองนะครับ ทีนี้วันที่ปรินิพพานนะครับ ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะครับนักเรียน สิบห้าค่ำเดือนหกนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ วันถวายพระเพลิงพระศพของพระพุทธเจ้านะครับ ก็คือ ตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนหกนะครับ หรือเราเรียกว่าวันอัฐมีบูชานะครับ อ่า เมื่อนักเรียนเรียนมาถึงตรงนี้นะครับ นักเรียนก็ทำใบงานที่ครูมอบหมายให้นะครับ ใครทำเสร็จแล้ว นักเรียนถ่ายรูปส่งครูมาด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ตรวจดูว่านักเรียนทำถูกหรือไม่ถูกนะครับ หรือว่านักเรียนมีความเข้าใจในเนื้อหาเหตุการณ์พุทธประวัติมากน้อยเพียงใดนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับนักเรียน